สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องชาวไทย ชาวลาวเฮา ชาวต่างประเทศนำเด้อค่ะเด้อ อ่า มื้อนี้หนูดีสิพามาออกกำลังกายค่ะ เพื่อสุขภาพ เพราะเฮาก็เว้าไปหลายเทปแล้วเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่ ประโยชน์ของมัน เออ ทุกคนก็น่าสิรู้แล้วเนาะค่ะว่าเฮาควรสิเลือกกินแบบใด กับ อ่า ที่มันดีต่อสุขภาพของเฮา เออ มื้อนี้หนูดีก็สิพามาออกกำลังกายค่ะ อ่า วอร์มกันก่อนเนาะค่ะเนาะ เอ่อย่างอยู่กับที่เด้อค่ะ เออ ย่ำอยู่กับที่สามสิบเทื่อ อืม เพื่อ อ่า ให้ร่างกายมันรู้สึก อ่า อบอุ่นขึ้นค่ะ อ่า และท่าที่หนึ่ง แล้วเรามาบิดตัวไปซ้ายทีหนึ่งขวาทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อืม อันนี้ก็สิช่วยให้เรา อ่า มีเอวขึ้นเด้อค่ะเด้อ คนที่บ่มีเอว แล้วก็เฮ็ดให้ต้นขาของเรานี่แข็งแรงค่ะ เออ ออก อ่า ให้มันครบสามสิบเทื่อค่ะ แล้วก็มาย้ำอยู่กับที่อีกสามสิบเทื่อเด้อค่ะเด้อ เออ บ่ต้องรีบก็ค่อยเฮ็ดไป เออ แล้วเราก็มาเริ่มท่าที่สองนะคะ ก้าวขาออกไปด้านข้างสลับกันซ้ายขวา พร้อมยกแขนขึ้นค่ะ อันนี้ก็สิเฮ็ดให้ลำขาของเรานี่แข็งแรง และก็หาแขนหัวไหล่เราบ่ติดเด้อค่ะ อืม ท่านี้ก็เฮ็ดไปให้มันครบสามสิบเทื่อเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เฮาก็มาย้ำอยู่กับที่ค่ะ อีกสามสิบเทื่อเด้อค่ะ อืม ย้ำอยู่กับที่อีกสามสิบเทื่อค่ะ แล้วก็เฮาก็มาเริ่มท่าที่สามเนาะค่ะ กางแขนออกไป แขนให้ตรงเด้อค่ะเด้อ เออ แล้วก็หา พับขาไปข้างหลังค่ะ เตะขาไปข้างหลัง เออ อันนี้ก็สิช่วยให้ต้นขาเรากระชับเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็สิเฮ็ดให้ อ่า หัวไหล่ของเรา เออ แข็งแรงขึ้น แล้วก็เฮ็ดให้หัวไหล่บ่ติดเด้อค่ะ ท่านี้ก็ได้ ท่านี้ก็เฮ็ดให้มันครบสามสิบเทื่อเด้อค่ะ สามสิบเทื่อค่ะ เฮ็ดไปสามสิบเทื่อ บ่มีการบาดเจ็บหัวเข่าเนาะค่ะเนาะ เออ แล้วเราก็มาย้ำอยู่กับที่อีกสามสิบเทื่อเนาะค่ะ อืม แล้วเราก็มาเริ่มท่าที่สี่เลยเนาะค่ะเนาะ ท่าที่สี่นี่ก็ยกแขนขึ้นสองข้าง ได้เอนไปทางซ้าย แล้วก็ไปทางขวา ให้ครบสามสิบเทื่อเด้อค่ะ อันนี้สิช่วยสีข้างของเราได้ดีเลยค่ะ อืม ให้สีข้างของเรานี่ยืดหยุ่นได้ค่ะ หลังจากเฮ็ดแล้วแล้วเราก็มาย่ำอยู่กับที่อีกเนาะค่ะ ย่ำอยู่กับที่นี่สามสิบเทื่อเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นการพัก เอ่อ ไปในโตค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มท่าที่ห้าค่ะ ท่าที่ห้านี่ก็คือต่อยอากาศเนาะค่ะเนาะ เออ ไปซ้ายไปขวา เออ สลับกันค่ะ ให้ครบสามสิบเทื่อเด้อค่ะ เออ อันนี้ช่วยให้ต้นแขนลำตัวของเรายืดหยุ่นได้ดีค่ะ เออ หลังจากนั้นเราก็มาย่ำอยู่กับที่สามสิบเทื่อเนาะค่ะเนาะ เป็นการพักนะ แต่ว่าเราบ่ได้หยุดพัก แล้วเราก็มาเริ่ม หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มท่าที่หกค่ะ ท่าที่หกก็เอิ้นว่าเป็นการผ่อนคลายหลังจากที่เรา เอ่อ ได้ออกกำลังกายหนักมาแล้ว ก็คือ
เป็นการนวดจากปลายขาถึงต้นขาเนาะค่ะ อ่า
เพื่อให้ผ่อนคลาย อ่า ต้นขาลำขาของเราค่ะ แล้วก็หลังพร้อมค่ะ อืม ค่อยก้มลงไป อันนี้ก็เป็นโยคะอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะเด้อ อ่า แล้วก็นวดขึ้นมาค่ะ นวดซอย เอ่อ เพื่อผ่อนคลายเจ้าของค่ะ อันนี้ก็ห้าถึงสิบเทื่อเด้อค่ะเด้อ อืม เราก็มาเริ่มท่าที่เจ็ดค่ะ เอามือประสานกันแล้วก็ยกขึ้นหูถึง เอ่อ ยกให้สูงค่ะ เอ่อ วาง แล้วก็เอนไป เอนมาค่ะ อันนี้ก็ห้าถึงสิบเทื่อค่ะ อันนี้เป็นการผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าลึกๆเด้อค่ะเด้อ เอ่อ ผ่อนคลายค่ะ แล้วเรามาเริ่มท่าที่แปดกันค่ะ ท่าที่แปดนี่ก็คือต้น อ่า เป็นโยคะท่าต้นไม้เนาะค่ะเนาะ อืม อันนี้ก็ช่วยให้ ลำขาของเราแข็งแรง แล้วก็ อ่า ช่วยให้เรา อ่า สมดุลในการยืนเนาะค่ะเนาะ ยกแขนขึ้นไปสูงๆ แล้วก็เป็น เป็นการยืดลำโตค่ะ แล้วหายใจเข้าออก ห้าถึงสิบเทื่อเด้อค่ะเด้อ อืม เฮ็ดสลับข้างกันค่ะ ซ้ายขวาค่ะ ก็เป็นอันว่า จบ เอ่อ การออกกำลังกายในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อืม ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ อืม ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณ
รักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด บ๊ายบาย